ต้องสร้างบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงครับแล้วเมื่อนั้นสถาบันจะอยู่ได้อย่างมั่นคง
ค่ะ
แล้วสมพระเกียรติด้วยนะครับ
นี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยรวมทั้งนักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยกำลังทำหน้าที่ตรงนี้อยู่แต่ก็ถูกมองในทาง
ครับ ครับ ซึ่งจริงๆก็เป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆในกองทัพนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนั้นเป็นหน้าที่สำคัญเลยนะคะแต่กลับถูกมองว่าคนที่มาเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นคนที่ไม่จงรักภักดีรุนแรงถึงขั้นกล่าวหาว่าจ้องจะล้มสถาบันด้วยซ้ำไปเพราะว่าไปแตะต้อง
ครับ
คณะองคมนตรี
ระบบอำมาตย์ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับคือ เมื่อจะทำลายล้างนักการเมืองตรงกันข้าม สิ่งหนึ่งที่กล่าวหาแล้วพี่น้องประชาชนรับไม่ได้ พี่น้องประชาชนเกิดความโกรธแค้นก็คือหมายความว่าไม่จงรักภักดี
ค่ะ
แต่ผมเป็นอดีตนักเรียนนายร้อยนะครับถูกสั่งสอนมาว่าการที่เราจะเอ่ยถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเอ่ยถึงได้กรณีเดียวเท่านั้นนะครับ เอ่ยถึงพระเมตตากรุณาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า เอ่ยถึงพระราชกรณียกิจที่ท่านเสียสละให้แก่พี่น้องประชาชน
ค่ะ
จนพัฒนาชาติบ้านเมืองของเรามาถึงระดับหนึ่ง แต่การเอ่ยถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อประโยชน์ของตัวเอง และทำลายผู้อื่นคนที่เอ่ยคนนั้นนะครับคือคนที่ไม่จงรักภักดีครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กล่าวอ้างว่าคนกลุ่มนี้ไม่จงรักภักดีคนกลุ่มนู้นไม่จงรักภักดีคนคนนั้นก็คือการแสดงออกถึงความไม่จงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสถาบันนั่นเองนะครับ
ค่ะคือต่างชาติก็ดีประชาชนคนไทยก็ดีเนี่ยเขาก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะในช่วงหลังๆเนี่ยทำไมจะต้องมีการลุกขึ้นมาพูดว่าปกป้องสถาบันมีการลุกขึ้นมา ทำนู่นทำนี่นะคะในทางที่ว่าตัวเองจงรักภักดีเพื่อที่จะดิสเครดิตฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองว่าเนี่ยคุณไม่จงรักภักดีมันเหมือนกับเป็นการแบ่งแยกพยายามแบ่งแยกให้ชัดเจน
คือขณะนี้ได้มีความพยายามที่จะเอาสถาบันมาเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง
ค่ะ
และเพื่อทำลายล้างกลุ่มการเมืองอีกฝ่ายหนึ่งด้วยข้อหาไม่จงรักภักดี ผมได้ถาม ผู้นำเหล่าทัพไว้ครั้งหนึ่งในการปราศัยครับว่า หน้าที่ในการปกป้องสถาบันเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนทุกคน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายทหารที่จบจากโรงเรียนนายร้อยจปรเนี่ย เรามีสำนึก แต่ผมเสียใจที่สุดว่าเอ๊ะทำไมผู้นำเหล่าทัพได้ไม่มอบ หมายภาระหน้าที่ในการปกป้องสถาบันให้กับคุณเนวินชิดชอบเป็นหัวหอกในการปกป้องสถาบันเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนักนะครับ
ค่ะ
ผู้นำเหล่าทัพก็ยังไม่ได้ตอบผมนะ ว่างๆก็คงจะตอบผมสักครั้งนึงฮะจะตอบในที่เปิดเผยหรือจะในที่ลับก็ได้นะครับ
ค่ะ ก็เรียกร้องไปยังบรรดาผู้นำเหล่าทัพทั้งหลายเนี่ยนะคะท่านครับมองการเคลื่อนไหวของประชาชนคนเสื้อแดงที่เขานัดชุมนุมกันวันที่
ครับ
19 กันยายนนี้ในโอกาสที่ครบรอบ 3 ปีของการรัฐประหารยังไงบ้างคะ
การชุมนุมโดยปราศจากอาวุธถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยนะครับ
ค่ะ
ผมก็เพียงแต่ฝากน้องๆแกนนำกลุ่มเสื้อแดงทั้งหลายนะครับว่า เราจะต้องยึดมั่นว่า อดทน ชุมนุมโดยปราศจากอาวุธชุมนุมโดยสันติเท่านั้นจะทำให้การต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยประสบความสำเร็จได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่เราละเลยจุดนี้ก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขา สร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อทำลายล้าง มวลชนฝ่ายประชาธิปไตยให้เสียหายได้นะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยครับ แล้วถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปกีดขวางการจราจรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นเงื่อนไขที่เขาจะมา
เพื่อไม่ให้เป็นเงื่อนไขครับ
ให้เราทำผิดกฎหมายทำนองนั้นนะคะ
ครับ เพราะว่าคุณสุพนัทก็คงได้ยินข่าวเรื่องไอ้เทปลับอะไรนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งฟังดูแล้วมันมีมูลนะครับ มีมูลว่าได้มีการสร้างสถานการณ์ เพื่อปราบปรามมวลชนเมื่อเดือนเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นมาอีกนะ
ค่ะ
เพราะว่ากระบวนความคิดของ นายทหารในกองทัพก็ยังคิดเหมือนเดิมเมื่อ30 ปีคิดอย่างไร ปัจจุบันนี้ก็ยังคิดอย่างนั้น นะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่านายทหารเกินครึ่งไม่เห็นด้วยนะครับหลังจากที่ผมได้ปราศัย2 ครั้งที่จังหวัดนนท์แล้วก็ ที่พัทยา มีนายทหารที่ยังรับราชการอยู่นะครับ
ค่ะ
ระดับพลเอกพลโท10 กว่าท่าน
ค่ะ
ตำรวจนี่ก็พลตำรวจตรีพลตำรวจโทนี่โทรมาให้กำลังใจค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
น้องๆเหล่านั้นเขาบอกว่าอย่างนี้ครับบอก สิ่งต่างๆเหล่านี้สังคมต้องเรียนรู้ต้องรับรู้ให้ได้ เพราะมันเป็นข้อเท็จจริง ว่าหัวหน้าอำมาตย์เนี่ยเข้ามาแทรกแซงการเมืองและถ้าตราบใด
ค่ะ
อำมาตยาธิปไตยยังแทรกแซงการเมืองไทยเราอยู่นั้นประเทศไทยไม่มีทางที่จะสามารถพัฒนา เท่าเทียมประเทศอื่นได้เลย
ค่ะ
นะครับก็แสดงว่าน้องๆในกองทัพส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับผู้นำเหล่าทัพของตัวเอง
ค่ะท่านก็เชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนายทหารที่มีแนวคิดประชาธิปไตยแต่จะมี
ประชาธิปไตย
ผู้นำเหล่าทัพ
ที่ได้ประโยชน์จากการได้ตำแหน่งเท่านั้นเองครับ
บางส่วนบางกลุ่ม ที่ร่วมกับนักการเมือง
ครับ
ที่แม้ว่าจะเป็นนักการเมืองที่บอกว่ามาจากการเลือกตั้งแต่มีแนวคิดที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
สิ่งหนึ่งที่ทำให้การพัฒนาระบอบประชาธิปไตยของเราไม่ก้าวไปเท่าที่ควรก็เพราะว่านักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง ยอมตัวไปรับใช้กระบวนการอมาตยาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตยนั้นสิ่งสำคัญเขาบอกว่าเสียงสวรรค์คือเสียงของมวลมหาประชาชน
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนนะคะว่าจะต้องร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะคะทีนี้อยากที่จะให้ท่านได้มองในส่วนของฝ่าย พรรคการเมืองด้วยนะจริงๆแล้วพรรคการเมืองเนี่ยก็เป็นองค์กรเป็นสถาบันที่สำคัญในระบอบประชาธิปไตยแต่มีความพยายามที่จะบอกว่า พรรคการเมืองนี้ไม่ดีพรรคการเมืองนี้ดีกว่าอะไรเนี่ยนะคะเอาอะไรมาวัดตรงนี้ค่ะ
ความจริงพรรคการเมืองเป็นสถาบันการเมืองที่สำคัญนะครับอย่างผมเรียนตอนต้นว่าอำนาจที่สำคัญคืออำนาจนิติบัญญัติ
ค่ะ
อำนาจบริหารอำนาจตุลาการ พรรคการเมืองเป็นตัวแทนของสองอำนาจนะครับ คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือพรรคการเมืองต้องเตรียมตัวไปเป็นรัฐบาลก็คือใช้อำนาจบริหารสสต้องทำหน้าที่ในการออกกฎหมายก็คือใช้อำนาจนิติบัญญัติ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองนี่ถือว่าเป็นองค์กรที่มีความสำคัญสูงสุด
ค่ะ
รองจากสถาบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ค่ะ
พรรคการเมืองเป็นที่รวมของพี่น้องประชาชนที่มีความคิดและอุดมการณ์ที่ตรงกัน รวมตัวกันขึ้นมาเพื่อตั้งพรรคการเมือง
ค่ะ
ทีนี้กรอบกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 เนี่ย ร่างโดย คณะผู้ทำการรัฐประหารก็คือมีความคิดเป็นเผด็จการเพราะฉะนั้นรากเหง้าของรัฐธรรมนูญก็คือรากเหง้าของเผด็จการที่แอบแฝงอยู่ในรัฐธรรมนูญที่ผมใช้คำว่ารัฐเผด็จการซ่อนรูป
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นได้ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. 2550 เนี่ยมุ่งทำลายพรรคการเมืองไม่ให้เข้มแข็ง เมื่อพรรคการเมืองไม่เข้มแข็งระบอบอมาตยาธิปไตยก็เข้มแข็งสามารถครอบครองหรือครอบงำการบริหารประเทศได้
อืม ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องรีบแก้ไขครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคการเมืองไม่ใช่ว่าจะยุบกันได้ง่ายๆนะคะ
ไม่มีประเทศไหนในโลกนะครับที่เขายุบพรรคการเมือง
หรือเรียกปฏิบัติว่ายุบพรรคนี้พรรคนี้ไม่ยุบอะไรทำนองนั้นค่ะ
ครับ แล้วก็เรียนอีกข้อครับกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยของเราตรรกะมันผิดไปหมดนะ คนที่จะมีอำนาจถอดถอน จะต้องมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เขามีแต่คนที่มาจากเลือกตั้งถอดถอนคนที่มาจากการแต่งตั้ง แต่กฎหมายรัฐธรรมนูญของเราเนี่ย ไปมอบอำนาจคนที่มาจากการแต่งตั้งมีอำนาจในการถอดถอนคนที่มาจากการเลือกตั้งคือมาจากพี่น้องประชาชน
ค่ะ
อันนี้คือผิดหลักของกระบวนการประชาธิปไตยอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องแก้ไข
ค่ะแล้วในส่วนขององค์กรอิสระล่ะคะอย่างปปช.ที่ตัดสินเรื่องอะไรต่าง
ที่ผมเรียนอย่างนี้ก็คือหมายถึงองค์กรอิสระนะฮะมาจากการแต่งตั้งใช่ไหมครับ
ๆค่ะ
แต่คุณมีอำนาจในการถอดถอนคนที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนซึ่งผิดหลักการของระบอบประชาธิปไตยครับ
อืม ค่ะ
เขามีแต่สสเนี่ยมีอำนาจในการถอดถอน องค์กรอิสระ
ค่ะ
แต่กฎหมายรัฐธรรมนูญของเราก็กลับทิศนะฮะ
ค่ะทั้งที่
เพราะอะไรเพราะเขียนโดยเผด็จการ ก็ต้องมอบอำนาจไว้ให้กับระบอบอำมาตยาธิปไตยไว้ทำลายล้างนักการเมืองและพรรคการเมือง
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของปปช.นี่ที่พูดกันมากก็ ไม่ได้รับการโปรดเกล้าด้วยซ้ำไปนะคะ
ครับ
แต่ก็เอาละค่ะบ้านเมืองเป็นแบบนี้นะคะมันไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นประชาชนก็ยังต้องต่อสู้กันต่อไป
ครับ
เราก็ทำได้คงจะเป็นลักษณะของการแสดงความคิดเห็นการให้ความรู้กับประชาชนนะคะค่ะสิ่งที่จะทำได้มากกว่านี้บางครั้งเนี่ยท่านเองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องเตือนสติว่าบางคนอ่ะแหมต้องเอาให้เด็ดขาดเอาให้จบเลยเผด็จศึกเลยนะคะต้องรุนแรงเลยอย่างนี้มันอาจจะ
ก็เรียนครับว่าการต่อสู้ทางการเมืองต้องใช้เวลาครับและต้องใช้ความอดทน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับ ผู้นำระดับโลกอย่างเช่นมหาตมะคันธีท่านก็ใช้ความอดทนแล้วก็ใช้ความเสียสละ
ค่ะ
เป็นอย่างมาก ใช้เวลาเป็นอย่างยิ่งประเทศไทยของเราเหมือนกันครับเพราะว่า ระบอบอมาตยาธิปไตยได้ครอบงำประเทศไทยที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยมาเป็นเวลา70 กว่าปี
ค่ะ
โดยเฉพาะอมาตยาธิปไตยยุคสุดท้ายนะฮะ30 ปีเต็มนะครับ
ค่ะ
ก็เปรียบเสมือนโจโฉได้ครอบงำพระเจ้าเฮียนเต้ครับ ครอบงำระบบราชการใน ประเทศจีนในยุคปลายราชวงศ์ฮั่น
ค่ะ ค่ะ แหมถ้าใครได้ศึกษาประวัติศาสตร์นี่ก็เรียกว่าจะมีความเข้าใจเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มากขึ้นนะคะหรือคุณผู้ชมอาจจะนึกถึงหนังจีนก็ได้
ครับ เพราะว่าประวัติศาสตร์คือเรื่องจริงนะครับ
<laughs> หนังเกาหลีที่ออกมาฉาย
ครับ
ค่ะ
ประวัติศาสตร์คือเรื่องจริงครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็จะเกิดขึ้นอีก